หวนกลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ หลังงดจัดงานในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาด สำหรับ Fi Asia สองพันยี่สิบสอง งานแสดงสินค้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมส่วนผสมอาหารและเครื่องดื่มแห่งเอเชีย ที่จัดขึ้นในประเทศไทย งานนี้จัดเต็มด้วยเทรนด์ส่วนผสมใหม่ๆจากทั่วโลก ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรม ธุรกิจ และวิถีชีวิตผู้บริโภค นำเสนอโอกาสใหม่ๆในการต่อยอดทางการค้าและสินค้า พิเศษยิ่งกว่าที่เคย โดยการเปิดตัวงาน Vitafoods Asia สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกสำหรับประเทศไทย ที่จัดงานด้านอุตสาหกรรมอาหารเสริมระดับเอเชีย ที่ประกอบด้วย Nutraceutical อาหารและเครื่องดื่มฟังก์ชัน และผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ครอบคลุมครบถ้วนตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ โดยงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ Food Ingredients Asia นี่จะจัด สาม วันนะคะ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม ซึ่งภายในงานเนี่ยจะมีการเอ่อแสดงงานของ ห้าร้อย บริษัท จุดเด่นปีนี้ก็คือเป็นการรวมตัวการจัดงานของ Food Ingredient กับ Nutraceutical Show ซึ่งชื่อว่า Vitafoods Asia ค่ะ ภายในงานเนี่ยมีผู้ประกอบการ ห้าร้อย กว่าราย แล้วก็จุดเด่นของงานเนี่ย นอกจากเราจะเป็น Exhibition นะเรามองว่าอ่าในการจัดงานเราต้องทำให้เป็น Education Place คือเป็นสถานที่ที่คนมาดูงานมาดูสินค้าและสามารถศึกษาได้ว่าเทรนด์ในปัจจุบันเป็นยังไง มีนวัตกรรมอะไร แล้วก็อ่าเราพยายามเป็น trendsetter ที่เอาตัวเทรนด์ต่างๆอะค่ะมาแสดงอยู่ในงาน มีกิจกรรมที่เป็นนวัตโซนนวัตกรรม มีการพาเดินทัวร์ค่ะว่านวัตกรรมสินค้ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีอ่า cooking stage มี sensory box อะซึ่งเป็นลักษณะของการจัดงานที่ดึงทุกภาคส่วนของของเอ่อการการผลิตอาหารในส่วนของส่วนผสมอาหารมานำเสนอภายในงานค่ะสะพัดเอ่อเนื่องจากว่าธุรกิจอาหารแบบนี้ค่ะ เวลาที่เขามาซื้อเนี่ยเขายังไม่ได้สามารถ place order เลย ส่วนใหญ่จะเป็นซื้อไปแล้วไปทดลอง แล้วก็เอาไปจดทะเบียนให้ผ่าน อย. อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเงินสะพัดที่เราบอกได้เนี่ยจะเป็นเงินสะพัดของการจัดงานที่เกิดขึ้นค่ะ ก็ประมาณเอ่อขอขอตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวให้ให้ทาง พี อาร์ ส่งไปให้นะคะ เพราะว่ามันมันเป็นตัวเลขที่อยากจะอธิบายว่าเป็นตัวเลขของการจัด Exhibition กับตัวเลขของธุรกิจอาหารทั่วโลกค่ะ อย่างอย่างเอ่อบริษัทไทยที่อยู่ในงานก็อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บริษัทเทรนด์อาหารตอนนี้ถูกผลักดันโดยยุคโควิดนะคะ เนื่องจากว่ายุคโควิดที่ผ่านมา สอง ปีเนี่ยผู้ประเอ่อผู้บริโภคเนี่ยเริ่มมองหาอาหารที่มีความปลอดภัย อาหารที่ดูแลสุขภาพตัวเอง ต้อง การสร้าง immune เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยจะเป็นแนวในแนวเทรนด์สุขภาพ รักสุขภาพ แล้วนอกจากนี้ด้วยวิถีวิถีคนที่เป็นอยู่อะค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยโควิดทำให้เราต้องอยู่ในบ้านไม่ได้เดินทาง ฉะนั้นอาหาร Delivery เป็นหนึ่ง แล้วก็การมองหาพวกเอ่อข้อมูลต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตทำให้เอ่อเทรนด์อาหารน่ะถูกผลักดันด้วยใช้เอ่ออารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างเยอะในการเลือกซื้ออาหาร แต่ว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่มาค่อนข้างแรงก็คือในภายภายภายในงานน่ะจะเห็นได้ว่าเป็นเอ่อการแสดงส่วนผสมอาหารที่เน้น เช่นเอ่อการกินเพื่อสุขภาพเอ่อการกินอาหารที่เป็น plant based แทนแทนการกินเนื้อ การเอ่อกินอาหารเพื่อบำรุงสายตาอ่าเมืองไทยเข้า Aging Society คนมองหาอาหารที่แบบบำรุงข้อเข่าเอ่ออาหารที่เอ่อกินแล้ว หรือว่าพวกเสริมอาหารที่มาช่วยช่วยให้นอนหลับอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นเทรนด์การรักตัวเองรักสุขภาพเสียส่วนใหญ่ แต่ทุกอย่างคำนึงถึงเรื่อง Food Safety ค่ะ ก็คือเรื่องความปลอดภัยของอาหารค่ะ